เฮ้ย เมื่อคืนกลางเวที UN เสียงปรบมือดังสนั่น หลังไทยลุกขึ้นโต้กัมพูชาว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดมันเกินจริง คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่เล่น ๆ นะ เมื่อคืนนี้ที่การประชุมสมัชชาสหประชาชาติหรือ UNGA ครั้งที่ แปดสิบ จัดขึ้นที่นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา นายสีหศักดิ์พวงเกตุแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย ได้ขึ้นกล่าวถ้อยแถลงที่เรียกได้ว่าเด็ดขาดชัดเจนและไม่อ้อมค้อม ต่อหน้าตัวแทนประเทศสมาชิกนับร้อย คุณผู้ฟังครับเหตุผลที่ถ้อยแถลงนี้กลายเป็นจุดสนใจ เพราะไทยถูกกัมพูชากล่าวหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และบังคับขับไล่ประชาชนกัมพูชาออกจากพื้นที่ชายแดน ที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนอย่างเป็นทางการ กัมพูชาพยายามใช้เวที UN เป็นที่ระบายโจมตีไทย วาดภาพให้โลกเห็นว่าไทยเป็นฝ่ายรุกราน แต่แต่เมื่อคืนสีหศักดิ์ขึ้นเวทีแล้วพูดแบบตรงไปตรงมา เขาบอกเลยว่ากัมพูชาบิดเบือนข้อเท็จจริงทำตัวเป็นเหยื่อ และใช้ข้อกล่าวหาที่เกินจริงเพื่อสร้างภาพในเวทีโลก และทันทีที่พูดจบก็เกิดเสียงปรบมือกึกก้องจากห้องประชุม อ่า มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่การพูดคุยกันในระดับทวิภาคี แต่เป็นการตอบโต้กันกลางสมัชชาสหประชาชาติ ที่คนทั้งโลกกำลังจับตามอง ย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับคุณผู้ฟังครับ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชายแดนไทยกัมพูชามีความตึงเครียดมาตลอด โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ที่ทั้งสองฝ่ายตกลงหยุดยิงกันในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม แต่หลังจากนั้นกลับมีการปะทะย่อยเกิดขึ้นต่อเนื่อง กัมพูชากล่าวหาว่าไทยละเมิดข้อตกลง แต่ไทยก็ยืนยันว่ากัมพูชานั่นแหละที่แอบเคลื่อนไหวใช้ทุ่นระเบิดและบิดเบือนสถานการณ์ ล่าสุดก่อนการประชุมนี้เพียงหนึ่งวัน กัมพูชาส่งรัฐมนตรีต่างประเทศปรักสุคนขึ้นเวที UN เพื่อกล่าวหาว่าไทยกระทำการละเมิดสิทธิของกัมพูชา และบังคับขับไล่พลเรือนกัมพูชาออกจากพื้นที่ พยายามชี้ว่าไทยคือผู้รุกรานในทุกกรณี แต่พอมาถึงเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สีหศักดิ์ก็ลุกขึ้นยืนต่อหน้าเวทีแล้วพูดสวนทันทีว่าผู้ที่เป็นเหยื่อแท้จริงคือประชาชนไทย โดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุที่ต้องทนทุกข์จากเหตุปะทะ นี่คือการตอบกลับที่พลิกภาพอย่างแรง คุณฟังครับจุดนี้สำคัญมาก เพราะไทยไม่ได้ปฏิเสธทุกอย่างลอยๆ แต่ยังย้ำด้วยว่าไทยพร้อมจะเดินหน้าพูดคุยและแก้ปัญหาในกรอบที่มีอยู่แล้ว เช่น คณะกรรมาธิการชายแดนร่วมหรือ จี บี ซี ที่ทั้งสองฝ่ายเคยตกลงใช้เป็นกลไกเจรจา อืมแต่ถ้อยแถลงของไทยก็มีน้ำหนักตรงที่สีหศักดิ์เล่าให้ฟังว่าก่อนขึ้นเวที UN ตัวแทนไทยกับกัมพูชาเพิ่งคุยกันนอกรอบในทางที่เป็นบวก แต่พอถึงเวลาจริงกัมพูชากลับพูดอีกอย่างหนึ่งบนเวทีโลก ซึ่งต่างกันราวกับฟ้ากับเหว ตรงนี้เองที่ทำให้หลายประเทศสมาชิกในห้องประชุมเกิดความสนใจ และถึงขั้นมีเสียงปรบมือสนับสนุน เพราะมันชี้ชัดว่าฝ่ายไหนกำลังเล่นการเมืองในเวทีโลก คุณฟังครับ เรื่องนี้มันไม่จบง่ายๆแน่นอน เพราะหลังจากไทยออกมาพูดเช่นนี้ กัมพูชาก็ยังคงเดินหน้าขยายประเด็น อาจพยายามผลักดันให้กลายเป็นวาระในสหประชาชาติ หรือแม้กระทั่งผลักไปที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ไอ ซี เจ แต่ในแง่ความรู้สึกของคนไทยต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้หลายคนฟังแล้วรู้สึกภูมิใจ ที่อย่างน้อยตัวแทนของเราก็ไม่ได้ยอมให้ใครมาพูดอะไรเพียงฝ่ายเดียวอีกต่อไป คุณฟังคิดยังไงครับ และนี่คือเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเกมการเมืองชายแดนที่กำลังถูกยกขึ้นไปเล่นบนเวทีโลก
คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาหลังจากถ้อยแถลงของไทยเมื่อคืนนี้ มันไม่ใช่แค่เสียงปรบมือธรรมดา แต่เป็นสัญญาณว่าหลายประเทศเริ่มตั้งคำถามกับข้อกล่าวหาของกัมพูชาแล้ว ว่าแท้จริงมันเป็นอย่างที่พูดจริง ๆ หรือเปล่า เพราะถ้าดูตามข้อเท็จจริงตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงตอนนี้ พื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะแถบจังหวัดสะแก้ว และศรีสะเกษเกิดเหตุปะทะหลายครั้ง กัมพูชาบอกว่าเป็นเพราะไทยบุกรุก แต่ฝ่ายไทยก็ยืนยันชัดว่าเราแค่ปกป้องดินแดน และบางครั้งกัมพูชาเองต่างหากที่เหยียบกับดักระเบิดของตัวเอง จนเกิดความสูญเสีย เอ่อเรื่องนี้มีรายงานจากองค์กรระหว่างประเทศด้วยว่าประชาชนทั้งสองฝั่งชายแดน ต้องอพยพมากกว่า สองหมื่น คน ตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา หลายครอบครัวต้องหนีตาย บ้านเรือนพังพินาศ เด็กๆต้องหยุดเรียน ภาพเหล่านี้ต่างหากที่สะท้อนความจริงของสงคราม ว่าใครกันแน่ที่เป็นเหยื่อ คุณผู้ฟังครับ เมื่อคืนสีหศักดิ์จึงเลือกใช้ประโยคที่แรงมาก เขาบอกเลยว่าคนไทยต่างหากที่ได้รับผลกระทบ ไม่ใช่แค่กัมพูชา แล้วก็อธิบายว่าผู้สูงอายุเด็กผู้หญิงที่อยู่ชายแดน ต้องเผชิญกับความไม่ปลอดภัยมาตลอด ซึ่งมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่กัมพูชาพยายามเล่า ตรงนี้เองที่ทำให้คนในห้องประชุมหันมามองไทยมากขึ้น แล้วยิ่งไปกว่านั้น ไทยยังย้ำโดยว่า เรายึดมั่นในสันติวิธี และพร้อมใช้กลไกที่มีอยู่ เช่น Joint Border Commission หรือ จี บี ซี เพื่อแก้ไขข้อขัดแย้ง ไม่ได้ปิดประตูเจรจา <laughs> แต่คำถามก็คือ กัมพูชาจะเอาด้วยจริงหรือเปล่า เพราะถ้าเขาเลือกดึงเรื่องไปให้ถึงศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ไอ ซี เจ ก็อาจจะกลายเป็นเกมยืดเยื้ออีกหลายปี ในเชิงการทูตนะครับ การที่ไทยได้พูดใน UNGA ครั้งนี้ ถือว่าเป็นการพลิกเกม เพราะตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ภาพที่สื่อนานาชาติได้รับ ส่วนใหญ่ถูกกัมพูชานำเสนอฝ่ายเดียว พอไทยออกมาพูดแรงๆแบบนี้ ก็เหมือนทำให้หลายประเทศเริ่มเห็นอีกด้านหนึ่งของเรื่องราว คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ถ้าครั้งนี้ไทยไม่พูด แล้วปล่อยให้กัมพูชาโจมตีฝ่ายเดียว ภาพลักษณ์เราจะเป็นยังไง แต่เพราะมีการโต้กลับทันทีทำให้เวทีโลกต้องมองใหม่ว่า นี่ไม่ใช่เรื่องดำขาว แต่มีความจริงอีกด้านหนึ่งที่ต้องฟัง เอ่ออีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือ นักวิเคราะห์บางสำนักบอกว่าท่าทีของไทยเมื่อคืนนี้ทำให้คนไทยในประเทศรู้สึกว่ารัฐบาลไม่ได้อ่อนแอ ไม่ใช่ว่าใครจะพูดอะไรก็ยอมหมด แต่ลุกขึ้นยืนโต้ด้วยเหตุผลและหลักฐานชัดๆ ผมมองว่านี่เป็นหมากการเมืองที่ชาญฉลาดนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ปกป้องดินแดน แต่ยังปกป้องศักดิ์ศรีของชาติในสายตาคนทั้งโลกด้วย คุณฟังครับ ตอนนี้สิ่งที่ต้องจับตาต่อไปมีอยู่ สาม เรื่องใหญ่ๆ หนึ่ง. กัมพูชาจะเดินหน้าฟ้องร้องหรือผลักประเด็นไปที่ ไอ ซี เจ หรือไม่ สอง. ไทยจะเปิดเผยหลักฐานสนับสนุนเพิ่มไหม เช่นภาพถ่ายดาวเทียม รายงานผู้สังเกตการณ์ และ สาม. ปฏิกิริยาของประเทศอาเซียนรอบข้างจะเข้าข้างฝ่ายไหน อืม ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับ เพราะผลลัพธ์จะกระทบโดยตรงกับประชาชนชายแดน ทั้งฝั่งไทยและกัมพูชา แล้วยังสะท้อนถึงภาพลักษณ์ของไทยในระดับโลกด้วย ดังนั้นคุณผู้ฟังครับ การที่มีเสียงปรบมือดังสนั่นเมื่อคืน ไม่ใช่แค่เสียงธรรมดา แต่มันคือสัญญาณว่าประเทศไทยยังยืนอยู่ได้ในเวทีโลก และไม่ปล่อยให้ใครมาบิดเบือนความจริงฝ่ายเดียวอีกต่อไป โอ้ย ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ คุณฟังคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับ ผมเองอยากรู้ว่าคนไทยคิดเหมือนกันหรือเปล่า
และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกข่าวด่วนแบบนี้ ที่ผมจะเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังต่อไปแบบสดๆ ร้อนๆครับ